โอเคครับผมก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Hitmanreborn กับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็จะมาสุ่มกันนะครับผมกับกาชาตอนนี้ผมมีอยู่ สามสิบ ใบ เอ้ย ยี่สิบ ใบไม่ผิด แต่ที่สำคัญไปกว่านี้คือ SSR ครับผมนี่เราจะได้ SSR แล้วเว้ยเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้ SSR ตัวอะไรนะครับ ซึ่งเราจะสุ่ม rate เดิมเลย rate ของแลมโบ้แล้วก็ฮิบารินั่นเองนะครับผมสั้นๆผมไม่อยากได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็พระเอกผมไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะครับผมก็เลยยังไม่ค่อยสุ่มนะ ก็เดี๋ยวมันก็จะมาเองเพราะว่ารหัสเราสุ่มแล้วไม่ตรง rate เลยอะเมื่อคลิปที่แล้วสามสิบใบอะก็วันนี้เราก็ขอ SSR ตัวดีๆแล้วกันนะทุกคน เราภาวนาขอให้ได้ตัวดีๆ ตัวที่คอนที่เราอยากได้กันเถอะสาธุเลย โอเคเรามาสุ่มกันสิบครั้งแรกกันเลยดีกว่าว่าเราจะได้อะไรครับผมจัดไป ขอฮิบาริหรือว่าแรมโบ้ก็ได้ขอให้ตรง rate หน่อย อยากได้ตัวละครใหม่ๆมาเล่นกันนะฮะ จะได้เฟี้ยวจัดมาได้อะไร โอ้โหอันนี้ได้ซันซัตมาหนึ่งชิ้นเศษนะครับผม อันนี้ได้แคปซูลกดข้ามมาเลยครับผม โอ้โหนี่กดข้ามมาอย่างรวดเร็วครับผม อือหือเกลือแบบเกมนี้มันไม่ค่อยลุ้นอะไรมากมาย ถ้าเป็นตัวก็จะตัวออกมาเลยใช่ป่ะทุกคน เออ มันก็จะแบบไม่ค่อยลุ้นอะไรเยอะแยะนะครับ แต่แพ็คหนึ่งอะผมได้ผมเคยได้แค่ตัวเดียวไม่เคยมีสองตัวเลยเออ น่าจะเป็นแค่แพ็คเดียวแหละ น่าจะจำได้นะที่จำได้ ผมแม่งจำหมดแล้ว ตัว โอ้ย ตัวอะไรวะ ใครวะ เขาเป็นใครวะ ผมจำชื่อไม่ได้อะผมจำชื่อไม่ได้นะทุกคน โอ้ เป็นสาย เอส อาร์ ซะด้วย โอเคครับผม มาตัวสุดท้ายพอดีนะฮะ แล้วก็ไม่ตรง rate ซะด้วย ถือว่าเฟี้ยวเลยทีเดียวเชียวไม่ตรง rate <laughs> ไม่ตรง rate ชะงั้นอะไรประมาณนั้น นี่ครับผม ตอนนี้ถ้าเราสุ่มครบ เก้าสิบ ครั้ง โอ้ เราไม่ถึงแน่นอนอ่ะทุกคน เพราะว่าจะหมดแล้วอ่ะ จะหมดเขตแล้วนะ ที่ตอนนี้ผมสุ่มก็จะหมดเขตแล้ว ก็จะโหอีกนานเลยว่าจะได้ อยากได้ SSR จังเลยอะทุกคน โอเค เรามาสุ่มต่อดีกว่า อยากได้ว่ะ แต่แม่งยากจัดเลยแต่เราแค่ตาสุดท้ายจะได้ SSR แล้วครับผม มาลุ้นกันว่าจะได้ SSR ตัวละครตัวอะไรครับผม จัดไป ขอฮิบาริ SSR ก็ได้นะ ต่อให้มันจะมีฟรีก็ตามเถอะ <laughs> เพราะว่าชอบมากเลยนะครับแล้วนี่ครับผมเนี่ย ถ้าได้ SSR จะเป็นอย่างนี้ครับผม นี่จะเป็นแสงอย่างนี้ แสงแบบวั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 บนี่ แล้วก็ตูมทีเดียว ตัวอะไร อื้อหือแม่งลุ้นยากจริง โอ้โห แบบเราขอ S สองตัวไม่ได้เหรอวะ แม่งได้แค่ตัวเดียวตลอดเลย อะไรประมาณนั้นอะผมไม่เคยได้ตรง rate เลยเนี่ย ตั้งแต่เล่นเกมนี้มาเนี่ย อะไรครับเนี่ยห้าแล้วนะ รอบที่หกแลมโบ้ครับผม ตัวที่เจ็ดโอ้โห ตัวที่แปดอื้อหือ ตัวที่เก้าโอ้โห มาตัวสุดท้ายอีกแก ตัวไทยกันทุกคนเราสุ่มเราไม่เคยได้ตรง rate ที่เราก็ไม่เคยได้แบบ เออของดีๆกับเขาเลยตัวอะไรครับผมโอ้ Reborn SSR ครับผม โอ้โหโอ้ my god ได้ Reborn ไม่ใช่รีบอร์นนี่มันชื่อซึนะเออ Reborn นั่นมันตัวเล็กๆจะบ้าเอ้ย ได้ซึนะมานะครับผมเอาจริงๆอยากได้อยากให้มันแยกไปอะแบบว่าเราได้สุ่มแล้วก็ เอ ส อาร์ ได้ เอส อาร์ ก่อนแล้วก็ได้ SSR ที่หลังอะ โหได้ซึนะแล้วตอนนี้เราก็ปั้นไปเยอะแล้วด้วยนะตัวนี้ แล้วเปิดดูครับผมไหนซึนะ นี่ซึนะครับผมนี่โคตรเท่ ข้างล่างอะไรวะมันชื่อมันเรียกว่าอะไรเอ็กไปเดอร์อะไรอย่างจำผมจำชื่อมันไม่ได้ นั่นแหละจำชื่อไม่ค่อยได้ครับผม ก็อัพไปเลยครับผม อัพไปเลยแบบอัพอัพอัพอย่างเดียว ตัวเราเกมนี้ก็เป็นเกมที่สนุกพอสมควรนะครับมี ทำให้เราเล่นไม่น่าเบื่อเพราะมีระบบเยอะแยะมากมายนะครับให้เล่นกันนะ ก็อย่าลืมมาโหลดมาเล่นกันได้นะครับผมกับตัวละครที่ มีแบบบานปลายมากนะครับเมื่อกี้ผมจะกดอันนี้ให้ดูนั่นน่ะ เล่นซึนะร่างนี้ให้ดูนะแต่ก็กดไม่ทันนะเดี๋ยวเขาออกไป ทำการเปลี่ยนตัวละครแป๊บหนึ่งนะครับผม ก็นี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นนี่หรือเปล่านะครับ มันจะอยู่ยาวเปล่าผมไม่แน่ใจเพราะตอนแม่งก็อยู่ดีๆก็ปิดชะงานปิดหนีผมเฉยเลย โอ้ my god ผมก็งงเหมือนกันนะว่าปิดทำไม อันนี้คือเราออกไม่ได้เหรอออกได้สิทำไมจะออกไม่ได้ ก็ผมจะจะไม่ตัดคลิปนะเพราะว่าขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจตัวเป็นขน อะไรประมาณนั้นนะครับ เอ้าเราชอบกดผิดตัวตลอดเลยว่ะทุกคน นี่โคตรเท่ผมบอกเลย ร่างนี้มันเท่จริงๆนะเว้ย เท่จัดๆนี่เรากดนี่ก่อนแป๊บนึงนะครับเราลองเปลี่ยนตัวดูก่อน ปึ๊บ เจ็ดเคใส่ได้ด้วยโคตรเฟี้ยวทุกคน โคตรเท่ดูดิแล้วสีทองด้วยอะ สวยโพด แล้วเราจะเล่นเองดีกว่าเราจะไม่ใช้บอทนะอยากรู้ skill ว่า skill มันจะเป็นยังไงนะครับผม กับซึนะนั่นเองนะฮะแต่จริงๆผมอยากได้ฮิบารินะเพราะว่าเดี๋ยว login ประมาณเจ็ดวันมันจะได้ซึนะฮิบาริเหมือนกันเออ โอเคเราอุ้ยบินด้วยว่ะ เป็นการพุ่งไปแล้วปล่อยทอร์นาโดครับผมเจ็ดเคแล้วก็อันนี้ทำอะไร ปล่อยน้ำแข็งต่อยพื้นต่อยน้ำแข็งแล้วก็ต่อยต่อยดู combo ซะก่อน combo คอมจอย combo คอมจอย combo แล้วก็ปล่อยนี่ต่อยงัดขึ้นอือ uppercut เป็นหนึ่ง step ต่อยแข็งครับผมน้ำแข็ง มันก็ไม่มีอะไรต่างจากร่าง เอ เอส อาร์ เท่าไหร่นะครับผมแต่แค่ skill มันจะอลังการกว่าเท่านั้นเองแต่ก็ตีไม่ตายทีเราเปลี่ยนขอเปลี่ยนเป็นตัวนี้ นี่ตายละ เนี่ยทุกคนดูนะ นี่เตะเตะนี่เตะมาดิครับนี่ปล่อยน้ำแข็ง ก็มาดิครับนี่นี่ไง อันนี้คือต้องผมกด auto ไปแล้วจะได้ไวเพราะมันคูณสองนะครับผม เอาเมื่อกี้กดท่าไม่ตายให้ดูสักหน่อย ล่าสุดคือกดไม่ทันนะฮะ กดไม่ทัน คือจะเอารอให้มันเต็มก่อนแล้วแล้วค่อยกด โอเค จะได้ดูกันว่า skill จะเท่แค่ไหน เต็มแล้วจะเต็มแล้วรอให้เต็มก่อนรอให้เต็มก่อนโอเคจะเต็มแล้วทุกคนเรากดเรากดเล่นเองแล้วกัน เต็มแล้วทุกคนดู เรามาดูความเท่กันดีกว่า ว่าจะเท่แค่ไหน เอ้า อือหือ เป็นการฉีดออกไปทั้งสองฝั่งแล้วก็ถือว่าโดนหมดเลยนี่หว่า อุ้ยเคโคตรเฟี้ยวทุกคน โคตรเท่ ก็มาดิ เขาเรียกว่าล่า skill มันชื่อว่าอะไรวะ ผมจำ skill ไม่ได้ที่มันบอกเอ็กปาเดอร์ที่อะไรอย่าง <laughs> จำบ่ได้ จำบ่ได้ อุ้ยจะตายแล้ว นี่ครับผมเนี่ยปล่อยปล่อยแบบโดนหมดแต่เบาที่หาย เบามากครับ เล่นตัวนี้ดีกว่าจะจบไปไวนะครับผม เพราะเวลาจะหมดแล้วด้วย อะไรประมาณนั้น สวย ก็คลิปก็มีเพียงเท่านี้ครับ มาสุ่มให้ดูนะครับผม แล้วว่าเราจะได้ SSR ตัวอะไรครับผม ตัวแรกของเราของ ไอ ดี นี้นะฮะ ก็คือ ซึนะนั่นเองนะครับ ถ้าใครอยากจะดูคลิปเกมนี้อีก หรือว่าอยากให้สอนอะไรเกี่ยวกับเกมนี้อีก ก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามได้นะครับผม ถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์แล้วกด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจทำคลิปอย่างมากเลย คลิปหน้าจะเป็นแล้วก็อย่าลืมกดติดตามล่ะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ บ๊ายบายครับ
Trapping out the bando. Fuck your squad. Trapping out the bando. Fuck your squad. Trapping out the bando.